ทีนี้มันถึงจะมาถึงว่าแล้วทำไมมันถึงมาเป็นสภาพอย่างนี้ใช่ไหมครับมันมาตั้งแต่เมื่อไหร่บอกได้เลยว่าประมาณ 3,000 ปี 3,000 ปีที่แล้วมันมีมนุษย์ชุมชนอยู่แล้วเพราะนั้นมนุษย์เนี่ยมันก็ขึ้นมาใช้สถานที่บริเวณเนี่ยเป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์
แถวนี้
เป็นสถานที่ศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว สมัยก่อนเนี่ยไม่มีใครกล้าขึ้นมาหรอก กลัวผี ไม่ใช่ผีอิเระเคขะ
ผีบรรพชน
คือผีป่าเนี่ยผีดงผีหมื่นถ้ำล้ำหมื่นผาวัฒนธรรมบ้านเชียงอยู่รอบๆข้างล่างนะครับ
ผีป่า
มีรอบๆเพราะนั้นรุ่นบ้านเชียงเนี่ยแถวเนี้ยบ้านเชียงเต็มไปหมดอ่ะ ญาติกันทั้งนั้นแหละ ประกอบด้วยคนหลายชาติพันธุ์นะครับไม่ใช่มีชาติพันธุ์ใดชาติพันธุ์หนึ่ง ธรรมชาติสร้างสรรค์เอาไว้เขาก็เลยยกย่องเป็น ภูเขาศักดิ์สิทธิ์รู้ได้ยังไงเพราะมันมีภาพเขียนสีและมันมีหลักฐานไอ้เรื่องเนี้ยเสมาหินเนี่ยก่อนมันจะเป็นเสมาหินเนี่ยมันก็เป็นหินตั้งอยู่แล้วและทั้งหมดในหอนางอุสาเนี่ย
ก็คือหิน
มันไม่ได้มาเพิ่งมาเป็นที่สำคัญเฉพาะที่เป็นมีเรื่องเล่าเนาะหอนางอุสามันเป็นมาก่อนไอ้ลานตรงนี้แหละครับเนี่ยลานพิธีกรรมนึกออกไหมลานพิธีกรรมเหมือนผาแต้มโขงเจียม
อ่าที่เราเคยไป
ไอ้นี่แหละครับลานพิธีกรรม ไอ้หินทั้งหลายเนี่ยที่เราเรียกหินตั้งแล้วมันพัฒนามาเป็นเสมาหินเนี่ย
เป็นส่วนหนึ่ง
ถ้าในภาษานิทานขุนบรม ซึ่งเกี่ยวข้องกับต้นตระกูลของกลุ่มเราทั้งหลายเขาเรียกหินก่ายฟ้า หินก่ายฟ้าหมายถึงอะไร ฟ้ากับดินมันต่อกัน ต้องผ่านหินนี้ นะโน่นฟ้านี่ดินมันต้องสืบเนื่องกัน มันอยู่ในพงศาวดารล้านช้างพงศาวดารล้านช้างเนี่ยเขาคัดเอา คติความเชื่อเรื่องเกี่ยวกับแถนที่อยู่บนฟ้าหรือผีฟ้า เรียกการเมื่อก่อนนั้น ก็เป็นดินเป็นหญ้าเป็นฟ้าเป็นแถน อย่าลืมนะการเมื่อก่อนนั้นเป็นดินเป็นหญ้าเป็นฟ้าเป็นแถนมีอยู่สี่อย่าง ผีและคนเที่ยวไปมาหากันบ่ขาดเห็นไหม ผีคือใคร ผีคือผีฟ้าอยู่บนฟ้าน่ะผีฟ้า ผีฟ้าคือใครก็เจ้าแห่งฟ้าไง เจ้าแห่งฟ้าเป็นอะไร ก็เป็นผีผู้ใหญ่สุดผีใหญ่สุด ที่เราเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าแถน เพราะฉะนั้น
เชื่อมกัน
ภูเขาเนี่ยเป็นตัวเชื่อมโยงฟ้ากับดินผีฟ้ากับคนที่อยู่ดินนี่ มันต้องทำพิธีกรรมโดยผ่านไอ้หินก่ายฟ้าคือเสาเนี่ย
อ๋อ เป็นตัวเชื่อม
เป็นตัวเชื่อม
โอเค
สิ่งหนึ่งที่นักโบราณคดีไม่ยอมทำความเข้าใจ มันไม่ใช่เรื่องวิญญาณวิญญาณมันเรื่องของความเชื่อคติพุทธคติพราหมณ์รับจากอินเดีย ก่อนที่จะรู้จักอินเดียก่อนรู้จักวิญญาณมันเรื่องขวัญ
ผี อืม
ขวัญ ทั้งหมดเนี่ยมันมีขวัญ ขวัญเนี่ยมันอยู่ทั้งอยู่ในคนอยู่ในสัตว์อยู่ในสิ่งของอยู่ในอาคารสถานที่มีหมด เขาเชื่อว่ามีขวัญหมด ไอ้วัฒนธรรมหินตั้งหินใหญ่เนี่ยเขาเชื่อว่ามันมีขวัญสิงอยู่ในนั้น ขวัญเนี่ยมันคือผี
อืม
คนตายไปเนี่ย
ก็ไป
ถ้าทางศาสนาพุทธเรียกว่าวิญญาณวิญญาณมันมีดวงเดียว ตายปั๊บดับปุ๊บไปจุติใหม่อยู่ตรงไหนอยู่ในท้องหมาหรือในท้องเทวดาก็ไม่รู้ ขวัญไม่ตาย ร่างกายเปื่อยเน่าแต่ขวัญยังอยู่ ที่เราเรียกว่าผีนั่นแหละ ปัจจุบันเรานึกว่าวิญญาณไม่ใช่ขวัญ เพราะฉะนั้น เมื่อทำพิธีเนี่ยขวัญเนี่ยมันสิงอยู่ในหอนางอุสาสิงอยู่ในก้อนหิน นึกออกไหม เมื่อเราโกลนแกะพระพุทธรูปประติมากรรมสลักหินเนี่ย เราทำพิธีเบิกเนตรใช่ไหม
ใช่
นั่นแหละคือเอาขวัญใส่เข้าไป
เลย ใน
พิธีกรรมเนี่ยอินเดียไม่มีเบิกเนตรไม่ต้องเบิก เบิกเนตรเขาเรียกแหกตาแหละ
เอาขวานใส่เข้าไป
เอาขวัญใส่เขาทำพิธี ใส่ขวัญเขาเรียกสู่ขวัญนั่นแหละเอาขวัญใส่เข้าไปในประติมากรรมอันนั้นก็เท่ากับว่าประติมากรรมนั้นมีชีวิต เหมือนมีชีวิตอยู่ จึงเกิดความเคารพนับถือที่เราเรียกหลวงพ่อ ปัจจุบันเราเรียกอย่างนั้นทีนี้พิธีกรรมทำยังไง ถ้าเข้าใจแล้วจะรู้ว่าพื้นที่แบบนี้เขาใช้ทำพิธีกรรม ของตระกูลหัวหน้าเผ่าพันธุ์เพราะฉะนั้นสถานที่นี้ไม่ใช่สถานที่ทั่วไปสำหรับคนทั่วไปขึ้นมาไม่ได้ขึ้นไม่ได้หนึ่งมึงกลัวผีอยู่แล้วกลัวผีป่า สองเป็นที่หวงห้ามของหัวหน้าเผ่าที่เขาเรียกชีฟดอม เป็นที่ทำพิธีกรรมของชีฟดอมเท่านั้นที่จะมาทำพิธีกรรมบวงสรวงผีฟ้าขอความอุดมสมบูรณ์ให้ฟ้าฝนตกต้องตามฤดูกาลเพื่อพืชพันธุ์ธัญญาหารจะได้มีกินมีใช้ ในมีชีวิตรอดใช่ไหมฮะ เพราะฉะนั้นทำพิธีกรรมอยู่นี่ ไม่ใช่ชาวบ้านมาไม่ได้ขึ้นไม่ได้เดี๋ยวไม่ศักดิ์สิทธิ์เดี๋ยวไม่ขลัง จึงเป็นสถานที่หวงห้าม โดยอัตโนมัติทีนี้ไอ้ที่ว่าสถานที่นี้สำคัญเพราะอะไรมันมีภาพเขียนอยู่ ซึ่งเท่าที่พบเขาบอกเท่าที่สำรวจมันมีประมาณ47แห่ง มันแสดงให้เห็นถึงความสำคัญซึ่งมีมาก และเป็นสถานที่สำคัญมั้งมันมีตั้ง47แห่งอะ
ใช่
แสดงคนมันต้องมาก รูปมือแดง รูปมือนะครับรูปมือมือแดงปะเข้าไปเนี่ย พ่นเข้าไปเป็นมือสีแดง เท่าที่ตรวจพบมาจากการศึกษาวิจัยของนักโบราณคดีนานาชาติ มือผู้หญิงมันก็สอดคล้องกับผู้หญิงเป็นหัวหน้าพิธีกรรม
โอเคโอเค
เป็นระบบทั้งโลกนะครับไม่ใช่เฉพาะที่ใดที่หนึ่ง และแสดงความเป็นเจ้าของ คือไม่ใช่อยู่ว่างๆอ่ะปักแม่งเล่นไม่ใช่
มันต้องมีนัยยะของมัน
เป็นพิธีกรรม
อ่า
ภาพเขียนทั้งหมดเกิดขึ้นจากพิธีกรรมอันศักดิ์สิทธิ์ไม่ใช่ทำเล่นๆไม่ใช่อยู่ขึ้นมาเที่ยวไม่มีใครกล้าขึ้นมาเที่ยว สมัยโน้นนะครับเมื่อ 3,000 ปีที่แล้ว 2,000 ปีที่แล้วไม่มีใครกล้าขึ้นมาเที่ยวผีหักคอตายหา เขามาก็ต้องมาเป็นกลุ่มมาเป็นก้อนมาเป็นกลุ่มหัวหน้าเผ่าและต้องมาทำพิธีก่อนจะทำภาพเขียนเอาไว้ไอ้สัญลักษณ์ยึกยือที่นักโบราณคดีชอบเรียกว่าลายเลขาคณิต นั่นแหละขวัญ เราพบตัวอย่างทั่วประเทศ เขาพยายามจะเขียนรูปขวัญนั่นแหละ ในจินตนาการในความเชื่อของขวัญนั่นแหละขวัญเป็นอย่างนั้นคือมันจับต้องไม่ได้ไงมองไม่เห็นไงรูปร่างเป็นไงก็ไม่รู้
ก็เลยออกมาเป็นทรงอย่างนั้น
แต่บางชุด ขวัญเนี่ยมันอยู่บนกลางกระบาลเนี่ย ขวัญเนี่ยขมุบขมุบเนี่ย แล้วมันจะเป็นก้นหอยเส้นผมที่มันขึ้นก้นหอยอ่ะ
ไปอยู่บน
เพราะฉะนั้นเขาก็เขียนรูปขวัญเป็นก้นหอยลายหม้อเขียนสีบ้านเชียงนั่นแหละนั่นแหละขวัญ ภาพเขียนสี นักโบราณคดีเคยอธิบายเมื่อ หลายปีมาแล้วอยู่ในหนังสือภูมิอุทยานประวัติศาสตร์ภูพระบาทกรมศิลปากรพิมพ์ครั้งแรกพ.ศ. 2535 หน้า 14 เขาเขียนว่าเมื่อหลายพันปีมาแล้วคนสมัยก่อนประวัติศาสตร์ขึ้นมาเก็บของป่าล่าสัตว์และพักค้างแรมตามเพิงผา เมื่อเวลาว่างคนเหล่านี้จะวาดภาพตามจินตนาการต่างๆลงบนพื้นผนังเรียบๆของเพิงหินทรายที่คนเหล่านั้นพักค้างแรม มันคิดถึงไอ้นักศึกษาคณะจิตรกรรมอ่ะ ไอ้พวกจิตรกรรมแม่งคงมาทัวร์ ไม่ใช่นะครับ ไม่มีใครมาเที่ยวนะครับ 3,000 ปีที่แล้วไอ้สมัยที่เป็นภาพเขียนน่ะมึงไม่กล้ามาเที่ยวคนเดียวอ่ะรวมกลุ่มมามึงก็ไม่กล้ามากลัวเสือแดกหมดอ่ะหรือกลัวผีป่าหักคอ มึงต้องมาเป็นคณะของหัวหน้าเผ่าเขาต้องมาทำพิธีก่อนจะวาดภาพศักดิ์สิทธิ์นะครับไม่ใช่เรื่องเล่นๆไม่ใช่เรื่องวาดเล่นๆรูปเงาดำรูปคนน่ะนั่นคือผีนะครับนั่นคือผีบรรพชนนะครับรูปเงาดำนั่นน่ะไอ้พวกโบราณคดีมันชอบอธิบายเนี่ยรูปเขียนธรรมชาติแสดงธรรมชาติวิถีชีวิตสมัยนั้นไม่ใช่ครับเขาเขียนรูปผีบรรพชน และมันเป็นต้นตอให้เกิดหนังตะลุง จะเห็นไหมรูปเขียนเนี่ยมันจะเห็นได้ด้านข้าง แล้วมันเป็นต้นตอหนังตะลุงและต่อมามันคือหนังใหญ่ เพราะสถานที่ทุกแห่งเนี่ยที่มีภาพเขียนก็ดีที่เป็นลานพิธีกรรมเป็นเรื่องของลานพิธีกรรม สำหรับขอฝนขอความอุดมสมบูรณ์ไอ้ข้างล่างนี้รูปช้างใช่ไหม ผีช้างเนี่ยมันเรื่องผีใหญ่เลยนะ
อืม
ไอ้นี่เป็นต้นตอวิธีคิดพระพิฆเนศไง
อ๋อ
มันมาจากผีช้างนี่แหละ
เดินทางทอดน่องท่องเที่ยว ดินหญ้าฟ้าเขียวอาถรรพ์ ถิ่นฐานบ้านเมืองดึกดำบรรพ์ คู่คันลุ่มดอนบึงบาง ทิ้งไว้แต่รอยเท้าเบาสบาย เอาไปแต่ภาพถ่ายบางอย่าง